New
Artist
of
the Year ศิลปิน
หน้า
ใหม่
แห่ง
ปี New Artist of the Year ศิลปินหน้าใหม่แห่งปี
ตื่นเต้นตื่นเต้น เพราะตอนนี้นะคะ ได้เวลาประกาศรางวัล New Artist of the Year ศิลปินหน้าใหม่แห่งปีแล้วค่ะ
รางวัลนี้นะคะบอกเลยว่าเป็นรางวัลแห่งความสดใหม่ ไม่มีการจำกัดแนวเพลง สังเกตดีๆนะคะว่าศิลปินที่ได้รางวัลนี้ในแต่ละปีเนี่ยถือเป็น trendsetter ของวงการเพลงเลยทีเดียวค่ะ
ใช่เลยค่ะ และผู้ที่ได้รับรางวัล JOOX Thailand Music Award ปี สองพันยี่สิบเอ็ด สาขา New Artist of the Year ศิลปินหน้าใหม่แห่งปีได้แก่ บิวกิ้น
จริงปะเนี่ย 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 ไม่เคยคิดว่า อาจจะมีโอกาสได้รับรางวัลทางด้านเพลงด้วยเร็วขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ โหมันมันเกินกว่าที่ผมจริงๆคิดไว้ตอนที่เราทำงานมามากๆอะไรอย่างเงี้ยก็ เหมือนมันเป็นเป็น เป็นไฟที่เติมให้ผมอยากจะ ทำเพลงใหม่ๆแล้วก็ พัฒนาตัวเองขึ้นไปอีกนะครับผมครับก็ขอบคุณ JOOX Thailand Music Awards สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับผมสำหรับรางวัล New Artist of the Year นะครับแล้วก็ขอบคุณทุกๆคนที่ชื่นชอบแล้วก็สนับสนุนทำให้ผมได้รับรางวัลนี้นะครับผมนี่รางวัล เย้
ปีหน้ามาพบกันใหม่นะคะ ถ้าอยากให้ศิลปินคนโปรดของคุณได้รับรางวัลแบบนี้
มาฟังเพลงพวกเขาตั้งแต่วันนี้เลย
นี่คือเพลงลูกทุ่งแห่งปี ลูกทุ่ง Song of the Year เพลงลูกทุ่งแห่งปี
และก็มาถึงเวลาที่จะประกาศรางวัลลูกทุ่ง Song of the Year เพลงลูกทุ่งแห่งปีกันแล้วค่ะ
ถือว่าเป็นอีกหนึ่งรางวัลนะคะ ที่หลายๆ คนให้ความสนใจเป็นอย่างมากเลยค่ะ เพราะว่าเพลงลูกทุ่งเนี่ยอยู่กับเรามานานมาก
และแต่ละช่วงนะคะก็มีการปรับเปลี่ยนให้เข้ากับยุคสมัย อย่างเช่น ศิลปินแรปก็มา feat กับนักร้องลูกทุ่ง วงไอดอลมาร้องเพลงลูกทุ่ง รวมไปถึงเทรนด์ต่างๆ ที่มาจากเพลงลูกทุ่งก็มีอีกเพียบเลยค่ะ นับได้ว่าเป็นสีสันให้กับวงการดนตรีอย่างมาก
เอาละค่ะ และรางวัล JOOX Thailand Music Award ปี สองพันยี่สิบเอ็ด สาขาลูกทุ่ง Song of the Year เพลงลูกทุ่งแห่งปี ได้แก่ เพลงรักนะเมื่อวานนุกธนดลและปายปายโอริโอ
เอ้ยเอ้ยเอ้าเอ้าเอ้ย
สวัสดีครับผมนุ๊กธนดลครับทุกคน
สวัสดีครับ ปายปายโอริโอครับ
และนี่คือรางวัลของพวกเราครับ
อ้าว
เอ้า
แสดงว่าคุณทำไม่ถูกวิธีนะเนี่ย
ต้องทำไงวะ
นี่เดี๋ยวผมจะบอก นี่ทำไม่ถูกวิธีต้องทำแบบนี้เย้
เฮ้ย
นี่คือรางวัลของเรา
เฮ้ย รางวัลมาจริงนะวะมันต้องมาประกบกันเหรอ
ใช่ ขอบคุณครับ ขอบคุณทุกๆการโหวตจนทำให้เราได้เป็นเจ้าของรางวัล
ลูกทุ่ง Song of the Year
of the Year ขอบคุณมากๆ
ขอบคุณมากๆครัับ
คร บ
ปีหน้ามาพบกันใหม่นะคะ ถ้าอยากให้ศิลปินคนโปรดของคุณได้รับรางวัลแบบนี้
มาฟังเพลงพวกเขาตั้งแต่วันนี้เลย
Top Social Artist of the Year เชื่อว่าตอนนี้เป็นช่วงเวลาที่แฟนๆ หลายคนรอคอยเลยล่ะค่ะ กับการประกาศรางวัลที่เป็นกระแสมากในช่วงนี้ นั่นก็คือ Top Social Artist of the Year
ซึ่งรางวัลนี้พิเศษตรงที่เป็นรางวัลแรกของ JOOX Thailand Music Award ในปีนี้อีกรางวัลเลยค่ะ สาขาแรกและสาขารางวัลเดียว ที่นับคะแนนจากการโหวตทั้งหมด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ถือว่าเป็นรางวัลที่แสดงถึงพลังของแฟนๆ ที่สนับสนุนศิลปินแต่ละท่านกันมาตลอดทั้งปีค่ะ
บอกเลยว่าปีนี้เนี่ยโหวตกันเข้ามามากกว่า ยี่สิบสี่ ล้านโหวตจนกระแสเนี่ยต้านทานไม่อยู่เลยล่ะค่ะ
อยากรู้แล้วล่ะค่ะ ว่าใครจะได้รางวัลนี้ไป และผู้ที่ได้รับรางวัล JOOX Thailand Music Award ปี สองพันยี่สิบเอ็ด สาขา Top Social Artist of the Year ได้แก่ วง ก็อต เซเว่น ค่ะ
มาเป็นตัวแทนของ ก็อต เซเว่น Member ทั้ง เจ็ด คนนะครับผมก็พวกผม ก็อต เซเว่น เนี่ยได้รางวัล Top Social Artist of the Year ของปี สองพันยี่สิบเอ็ด ด้วยนะครับผม ยังไงก็อยากจะขอบคุณอากาเซ่ทุกๆคนนะครับผมที่คอยเป็นกำลังใจให้แล้วก็ไม่ทิ้งพวกผม ก็อต เซเว่น ไปไหนนะครับผมก็หวังว่าในอนาคตนี้ก็จะอยู่เคียงข้างพวกผมไปตลอดนานๆนะครับ แล้วก็เสียดายที่ไม่ได้อยู่ครบกัน เจ็ด คนนะครับ แต่ยังไงก็เร็วๆนี้หวังว่าจะได้นำข่าวดีเกี่ยวกับ ก็อต เซเว่น มาให้ทุกคนได้ยินกันนะครับผม ยังไงก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับ
ปีหน้ามาพบกันใหม่นะคะ ถ้าอยากให้ศิลปินคนโปรดของคุณได้รับรางวัลแบบนี้
มาฟังเพลงพวกเขาตั้งแต่วันนี้เลย
เจ ที เอ็ม เอ สองพันยี่สิบเอ็ด เจ ที เอ็ม เอ สองพันยี่สิบเอ็ด Song of the Year Song of the Year เพลงแห่งปี ตื่นเต้นมาก ๆ เลยค่ะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยเรากำลังจะรู้กันแล้วว่ารางวัล Song of the Year เพลงแห่งปีจะเป็นของใคร
ก่อนจะประกาศเนี่ยขอบอกเลยนะคะว่ารางวัลเนี้ยเป็นรางวัลที่ยิ่งใหญ่มากๆ กว่าจะได้เป็นผู้ชนะเนี่ยไม่ง่ายเลยค่ะ เพราะในแต่ละปีนะคะมีเพลงใหม่ถูกปล่อยออกมากกว่า หนึ่งพัน เพลง
ซึ่งแต่ละเพลงที่เข้าชิงเนี่ยถือว่าสุดทุกเพลงเลยนะคะ แต่ผู้ชนะเนี่ยมีแค่หนึ่งเดียวเท่านั้นค่ะ และรางวัล JOOX Thailand Music Award ปี สองพันยี่สิบเอ็ด สาขา Song of the Year เพลงแห่งปีได้แก่ เพลง พี่ไม่หล่อลวงประกอบภาพยนตร์อ้ายคนหล่อลวง ศิลปินแบมแบม-GOT7
แต่เธอยังไม่เชื่อคำว่ารัก ที่บอกจะทำให้เธอได้เห็นว่าฉัน ไม่ได้หรอก ไงก็อยากจะขอบคุณทุกคนนะครับผมแล้วก็เป็นเกียรติมากๆเลยนะครับ Song of the Year นี่เป็นครั้งแรกของผมเลยนะครับผมขอบคุณทุกคนนะครับที่โหวตให้กับเพลงนี้นะครับผมแล้วก็ขอบคุณอากาเซ่ทุกๆคนด้วยนะครับผมที่ยังคอย support เพลงนี้มาตลอด หก เดือนที่ผ่านมานะครับผม ยังไงก็ในอนาคตถ้าเกิดผมมีผลงานอะไรออกมาอีกก็อยากให้ทุกคนคอยติดตามด้วยนะครับผมเดี๋ยวเร็วๆนี้ก็จะมีอัลบั้มโซโล่อัลบั้มออกมาด้วยนะครับก็อยากให้ทุกคนคอยติดตามด้วยนะครับผม
ปีหน้ามาพบกันใหม่นะคะ ถ้าอยากให้ศิลปินคนโปรดของคุณได้รับรางวัลแบบนี้
มาฟังเพลงพวกเขาตั้งแต่วันนี้เลย สวัสดีแฟนๆทางบ้านค่ะ
ทั้งภาคเหนือภาคใต้ภาคกลางและก็ทุกๆภาคนะคะ และนี่คือรางวัลศิลปินแห่งปี
JOOX Thailand Music Awards สองพันยี่สิบเอ็ด ค่ะ
Artist of the Year ศิลปินแห่งปี มาถึงอีกหนึ่งรางวัลที่ยิ่งใหญ่และชวนลุ้นมาก ๆ ค่ะ กับรางวัล Artist of the Year ศิลปินแห่งปี
รางวัลนี้นะคะก็มีการแข่งขันที่ดุเดือดมากๆค่ะ และถือว่าเป็นสุดยอดรางวัลที่เป็นการตอบแทนให้กับศิลปิน ที่ทุ่มเทสร้างสรรค์ผลงานดีๆให้กับวงการดนตรีค่ะ
ใช่แล้วล่ะค่ะ ดูจากรายชื่อผู้เข้าชิงบอกได้คำเดียวว่ามีแต่ตัวท็อปทั้งนั้นค่ะ และผู้ที่ได้รับรางวัล JOOX Thailand Music Award ปี สองพันยี่สิบเอ็ด สาขา Artist of the Year ศิลปินแห่งปีได้แก่ วง Three Man Down ค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับพวกเรา Three Man Down ครับผม อย่างแรกเลยนะครับ ต้องขอขอบคุณทาง JOOX Thailand Music Award สองพันยี่สิบเอ็ด ด้วยนะครับ ที่มอบรางวัล Artist of the Year ให้กับพวกเรานะครับ และนี่นะครับเป็นการประกาศรางวัลผ่านคลิปสั้นเป็นครั้งแรกด้วยนะฮะ ก็สำหรับใครนะครับที่อยากให้พวกเราได้รางวัลอื่น ๆ ในปีต่อ ๆ ไปนะครับ อย่าลืมไปฟังเพลงของ Three Man Down นะครับใน JOOX กันเยอะ ๆ ด้วยนะครับ
ปีหน้ามาพบกันใหม่นะคะ ถ้าอยากให้ศิลปินคนโปรดของคุณได้รับรางวัลแบบนี้
มาฟังเพลงพวกเขาตั้งแต่วันนี้เลย